ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง
กราบสวัสดีครับ มิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าว ครับกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเหรัญยิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจัง มาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทย ใครชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ ส่งไปให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำนิทานเลยดีกว่า เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่ากลัวซ้ำรอย บรรดาขุนช้างขุนแผนทั้งหลายฟังไว้ด้วยกันแล้วกัน <laughs> อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ การละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสัก 2-3 พันปีเห็นจะได้ เขาบอกว่ามีสองผัวเมียภรรยาอยู่คู่หนึ่งในหมู่บ้านว่าอย่างนั้นฐานะก็ปานกลางแล้วก็เป็นผู้กว้างขวาง สมมุติว่าผัวนี่ชื่อตาโต้งเมียชื่อยายปุ๊กกี้ก็แล้วกันมีอยู่วันหนึ่งเมียตาโต้งชื่อปุ๊กกี้บังเอิญเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่เฉยๆไม่หายใจอ๋อน่าจะตาย ไม่ได้แช่งนะพูดเล่น เขาบอกว่าหัวใจวาย ว่าแล้วเมื่อเขาเรียกว่าตายแล้วก็ต้องจัดงานศพ ตาโต้งแกก็เลยจัดงานศพอย่างมโหฬาร แต่ในระหว่างที่สัปเหร่อชื่อว่าหนุ่มผมขาว กำลังช่วยบอกกำลังเขาเรียกว่ากำลังสั่งการว่าอย่างนั้นวันนี้เป็นสัปเหร่อเองก็สั่งการไม่ว่าจะเป็นป๋าเปื้อนลุงตุ๋ย ป๋าตายโอ้ยอีกหลายคนมาอย่างนั้น อยู่แถวแถวนี้น่าจะเล่นกันหมดทุกคนละตัวนิทานเนี่ยดูแล้ว ก็เลยแบกโลงขึ้นไปวางบนแท่นอ้าวพวกเราช่วยกันหน่อยคนบ้านเราอันนั้นหนุ่มผมขาวก็เลยสั่ง บังเอิญโอ้โหปรากฏว่าหนุ่มผมขาวอยู่หน้าเพื่อนเกิดสะดุดเชือกรองเท้าตัวเองว่าอย่างนั้น แล้วก็เสียหลัก เมื่อเสียหลักแล้วต่างคนก็เลยต่างวางไม่ใช่ให้ลงปล่อยให้ลงตกแตกว่าอย่างนั้น <laughs> โอ้โหไม่อยากจะนึกภาพน่ากลัวร่างของปุ๊กกี้เนี่ยโอ้โหปรากฏว่าพอลงแตกแค่นั้นละหมุนติ้วติ้วเลย สงสัยกำลังขึ้นอืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ขนาดไม่ขึ้นอืดนะเหมือนปลาพยูนเกยตื้นแล้ว <laughs> ราวกับปาฏิหาริย์ว่าอย่างนั้น เมียตาโต้งดันฟื้น โอ้โห ยายปุ๊กกี้ฟื้นขึ้นมาว่าอย่างนั้น แถมยังมีชีวิตอยู่ได้อีก 10 ปี เอาแล้ว พอ 10 ปีปุ๊บเอาอีกแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ว่าอย่างนั้น ได้ไปตรวจมาปรากฏว่าปอดบวม ปอดบวม แล้วก็อีกไม่กี่วันก็ตายอีกแล้วว่าอย่างนั้น คราวนี้เอาแล้วตาโต้งดูแลจัดการศพเมียตัวเองอย่างใกล้ชิดทุกฝีก้าวว่าอย่างนั้น เมื่อไปเรียกหนุ่มผมขาวซึ่งเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้านคนเดิมว่างั้น ทีมเดิมก็มีทั้งอะไรนะ ป๋าเปื้อน ป๋าตุ๋ย ป๋าตายว่าอย่างนั้น <laughs> เอาอีกแล้วจะยกขึ้นไปแทนบนแท่นว่างั้น บนแท่นที่เผาศพ ฝ่ายตาโต้งและพอเห็นเบอร์ก้าวก้าวก้าวไปที่เดิมอีกแล้ว นึกเสียวขนหัวลุกวาบก็เลยตะโกนสั่งหนุ่มผมขาวเพิ่งเป็นสัปเหร่อ เฮ้ย หนุ่มผมขาว อย่าลืมถอดรองเท้าก่อนแบกโลงนะเว้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย ว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่ก็ไม่รู้ อยากให้ฟื้น หรืออยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ไม่รู้ ฉันไม่ได้เจาะรูดู ซะจะต้องคิดกันเอาเอง <laughs> เวลาหมด หมดเวลา กดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันกับผมศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์นายแพทย์พลเอกเหรัญญิก ยิ่งกว่าจำเลย รักทุกคน สวัสดี <laughs>